สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับครูฟิสิกส์ Channel เหมือนเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการ สั่นพ้องของเสียงที่เข้าสู่ท่อที่เป็นท่อปลายเปิดนะคะ ท่อปลายเปิดจะมีลักษณะก็คือมันจะเป็นตำแหน่งที่เป็นปฏิบัติทั้งสองข้างนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ในการในการเดินทางของเสียงเข้าไปในท่อเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสั่นพ้องนะคะ ถ้าเกิดครั้งที่หนึ่งนะคะจะได้ L เท่ากับแลมดาส่วนสองและแลมดานะคะ แลมดา จะเท่ากับ สอง แอล นะคะแลมดาเท่ากับ สอง แอล นะ แต่ถ้าเกิดครั้งที่สองเราจะได้แลมดาเท่ากับ L นะคะเพราะว่ามันเกิดสองลูปเนาะ แต่ถ้าและถ้าและถ้าเกิดครั้งที่สามนะคะจะได้แลมดาเท่ากับ สอง แอล ส่วนสามนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้สรุปสรุปนะคะจะได้ F เท่ากับ เอ็น วี ส่วน สอง แอล N คืออะไร N คือจำนวนลูปค่ะจำนวนลูปก็คือตรงนี้ค่ะนี่คือหนึ่งลูปนะคะ อ่าหนึ่งลูป สองลูปแล้วก็สามลูป สามลูปรวมด้านข้างด้วยนะคะจะกลายเป็นสามลูป N คือจำนวนลูปนะและ L เท่ากับ N แลมดาส่วนสองเราจะใช้สูตรนี้ก็ได้หรือใช้ภาพมาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาก็ได้ตามความถนัดนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าท่อปลายเปิดท่อปลายเปิดยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ หนึ่งจุดสอง เมตรส่งเสียงลงไปด้วยท่อที่มีความถี่ห้าร้อยเฮิรตซ์นะคะ จงหาอัตราเร็วของเสียงเมื่อเกิดการสั่นพ้องสองครั้งเกิดการสั่นพ้องสองครั้งจะเป็นในรูปนี้นะคะ อ่า ท่อสม่ำเสมอนะคะ L ยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะ อ่า L ยาว หนึ่งจุดสอง เมตรทีนี้เรากลับไปดูสูตร อ่าก็จะเป็นเหมือนภาพนี้เลยนะคะเป็นเหมือนภาพนี้เลยนะทีนี้ถ้าจากสมการนะคะ อ่า ถ้าเราจะหา F ก็ได้หา L ก็ได้หา V ก็ได้นะครูบอกแล้วนะคะว่าเราสามารถใช้ตามความถนัดเราก็วิเคราะห์ภาพเลยค่ะ จะได้แลมดาเท่ากับ สอง แอล ส่วนสองนะคะดังนั้น แลมดาจะเท่ากับ L ใช่ไหมคะก็แลมดาก็เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เมตรไปเลย โจทย์ถามว่า V เท่ากับเท่าไหร่ก็บอกแล้ว V เท่ากับ F แลมดาห้ามลืมนะคะห้ามลืมสมการนี้ถ้าเราเรียนฟิสิกส์ เรื่องคลื่นนะคะจะ ต้องใช้สมการนี้ตลอดเวลา V เท่ากับ F แลมดานะคะ จะได้ V เท่ากับ ห้าร้อยนะคะห้าร้อยคูณ ห หนึ่งจุดสอง เราก็จะได้อัตราเร็วเสียงเป็น หกร้อย เมตรต่อวินาที เห็นไหมคะ อันนี้คือลักษณะของการเกิดการสั่นพ้องในท่อปลายเปิดเนาะ อ่า โอเค หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ ต่อไปไปตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ไปตัวอย่างที่สองกันเลย ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาบอกว่าจากภาพท่อปลายเปิดยาว ยี่สิบสี่ เซนนะคะ เกิดการสั่นพ้องดังภาพนะ ดังภาพ เขาไม่บอกว่ากี่รอบนะ แต่เราต้องรู้เองนะคะ มีความถี่ หนึ่งพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะคะ ความถี่ หนึ่งพันห้าร้อย เฮิรตซ์ อันนี้คือการทดลองนะคะ คือการทดลองก็จะได้ V เท่ากับ F lambda F ก็มีมาแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย คูณ lambda ข้อนี้ง่ายค่ะ เพราะว่า lambda เท่ากับ สอง แอล ส่วน สอง เพราะว่ามันเกิด สอง ลูป จะได้ lambda เท่ากับ L L ก็คือ ยี่สิบสี่ เซน ยี่สิบสี่ เซนคือ สองจุดสี่ เมตร เห็นไหมคะ ยี่สิบสี่ เซนคือ สองจุดสี่ เมตร ก็จะได้ ขอโทษที ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ คูณด้วย ศูนย์จุดสองสี่ ศูนย์จุดสองสี่ นะคะ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสองสี่ เมตรนะ อ่า โอเค เราก็จับคูณกันได้ V ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามร้อยหกสิบ <laughs> เมตรต่อวินาทีนะคะ สามร้อยหกสิบ เมตรต่อวินาที ทีนี้มันมี อ่า ตัวนี้เป็นข้อสอบนะคะ เป็นข้อสอบที่เคยเจอมาว่า ถ้าผลของการทดลองในห้องแลบที่เป็นเกิดการสั่นพ้องและวัดระยะการเกิดการสั่นพ้องเนี่ย เขาได้ สามร้อยหกสิบ แต่พอไปวัดอุณหภูมิค่ะนักเรียน ไปวัดอุณหภูมิขณะนั้นนะคะ ได้แค่ สามสิบ องศาเซลเซียส วิธีการนี้เขาถามว่าการทดลองนี้ อ่า ถูกต้องหรือไม่นะคะ ถูกต้องหรือไม่ มันคลาดเคลื่อนไหม หรือวัดระยะไม่ถูก อ่า นี่นะคะ เขาถามทดสอบว่าถ้าวัดอุณหภูมิแล้วเราจะใช้สมการ V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก คูณ T นะคะ แล้วก็จะได้ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก T T ก็ สามสิบ สามหกสิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นจากการวัดอุณหภูมินะคะ เอามาคำนวณด้วยสมการ V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก T จะได้ สามร้อยสี่สิบเก้า เมตรต่อวินาที เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบกันว่า เฮ้ย อันนี้ใน ในห้องทดลองเราได้ สามร้อยหกสิบ นะ แต่พอมาวัดอุณหภูมิเราได้ สามร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ก็แสดงว่ามันต้องมีการคลาดเคลื่อนระหว่างเครื่องมือวัดแล้วก็เอามาคำนวณเนาะ แต่ถามว่า สิบเอ็ด เมตรต่อวินาทีมัน มันห่างกันมากไหมก็ ถ้าเทียบกับเสียงแล้วก็ ก็แทบจะไม่ต่างนะคะ วินาทีหนึ่งก็ สิบเอ็ด เมตร ก็แทบจะไม่ต่าง แต่ก็ถือว่ามีความคลาดเคลื่อนสูงพอสมควรอยู่นะคะ ใน ในการทดลองครั้งนี้เนาะ อ่า โอเค อ่าทีนี้ถ้าเรานะคะ ถ้าเราไปเจอถ้าเราไปเจออ่าสมการนะคะไปเจอสมการที่มัน อ่ามีความ ซับซ้อนหรือว่ามี มีความเป็นไปได้ที่เราจะใช้เวลาในการคำนวณเนี่ย อ่า นานเกินไปนะคะก็ขอก็มีวิธีการคิดแบบ อ่าวิธีที่เร็วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการแก้โจทย์ปัญหาอย่างไรได้เร็วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าจบเพียงแค่นี้นะคะสำหรับท่อปลายเปิดนะคะท่อปลายเปิด โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูฟิสิกส์ Channel นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ